โอ้ยแม่โดนขวาตรงนี้ต่อยได้แม่นยำครับชายน้อยหุยรู้นี่ก้นเตี้ยแล้วครับดูครับพยายามเก็บอาการพยายามจะสวนคืนแล้วครับ โอ้ยฮุกซ้ายครับครับ ตอนนี้เจอไส้กันออนไลน์มีให้ดูครับแต่ว่าบนเวทีอาซิกโดนลำตัวแม่ทำท่าทำท่าตัวอ่อนตัวกำลังเหมือนกันโอ้ย โดนอีกแล้วครับทีนี้ไม่รอแล้วครับชายน้อยนี่นวดเลยครับ นวดลำตัวก่อนแล้วครับชายน้อย
โอ้ใส่ไม่ยั้งเลยนะครับชายน้อย
โอ้ยไปแล้ว
สวัสดีครับผม พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ episode ที่ สี่ ครับ จากที่ episode ที่แล้วชายน้อยได้มาเผยหมัดเด็ดเพื่อปิดเกมกันไปแล้วนะครับ โดยวันนี้เราจะมาเผยเทคนิคพิเศษที่เข้มข้นมากกว่าเดิมไปอีกขั้นนะครับ ซึ่งทุกคนสามารถเอาไปใช้ฝึกฝนกันได้ที่บ้านเลยนะครับ
วันนี้นะครับบอกเลยว่าพิเศษสุดๆ นอกจากสอนมวยแล้ว ผมจะมาเผยเคล็ดลับหมัดเด็ดที่ใช้น็อกคู่ต่อสู้นะครับ รับรองว่าเด็ดสุดๆครับ
ก่อนที่จะเริ่มฝึกกันครับ วันนี้ขอมาสรุปคร่าวๆก่อนครับ ซึ่งโปรแกรมฝึกก็จะคล้ายๆกับที่ชายน้อยฝึกเพื่อซ้อมจริงๆเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
แต่วันนี้จะมาฝึกกันสี่ยกนะครับ
ครับ
ยกละสามนาทีพักหนึ่งนาที โดยยกแรกเราจะมีการทวนการยืนมวยขวาให้ถูกต้องใช่ไหมครับชายน้อย
ก็คือการยืนนะครับ หลักทั้งสองข้างนะครับ ให้แน่นนะครับ ขาซ้ายอยู่ข้างหน้าขาขวาอยู่ข้างหลังนะครับ การมือทั้งสองข้างอยู่ประมาณระหว่างคิ้วทั้งสองข้างนะครับ ข้อศอกหนีบลงนะครับอ่าแล้วขยับให้ได้จังหวะตัวเองนะครับผม โอเคประมาณนี้ครับ
ดีเลยครับยกแรกครับ ยกสองจะเป็นหมัดชุดอีกหมัดหนึ่งที่ชายน้อยเคยต่อยนักมวยสิงคโปร์น็อกเลยนะครับ อันนี้คือยับซ้ายขวาล่างขวาบนใช่ไหมครับ
ครับผมก็จะประมาณ แยบซ้ายปั้งขวาล่างปั้งปั้งอ่ะเป็นการแยบปั้งสืบปั้งปั้งสืบไปข้างหน้านะครับ แล้วก็กลับมาโอเค ประมาณนี้นะครับ อยู่ในหลักของตัวเองนะครับ
ครับผมและยกที่สามพิเศษสุดๆเป็นการฝึกต่อยตัดซ้ายลำตัวหรือ liver shot
ครับเป็นการฝึกตัดซ้ายลำตัวนะครับ เป็นการย่อหัวเข่าทั้งสองข้างนะครับ ย่อลง แล้วแทงเข้าไปข้างหน้านะครับ หมัดซ้ายแทงเข้าไปข้างหน้านะครับ จะไม่อ้อมนะครับ แทงเข้าไปปั้งอย่างนี้ครับ ใช้ทั้งตัวกับขาขาซ้ายนะครับ กระแทกเข้าไปปั้งประมาณนี้นะครับ
อันนี้ก็ต่อยน็อกมาเหมือนกัน
ครับใช่
ครับผมโดยยกที่สี่เราก็จะมาทบทวนทุกอย่างที่เราฝึกซ้อมกัน
ครับได้ครับผม
ทุกท่านสามารถฝึกที่บ้านกันได้เลยนะครับถ้ามีกระสอบทรายต่อยได้เลยไหมครับ
ครับได้เลยครับผม
พร้อมกันเลยนะครับ
ครับถ้าไม่มีก็เป็นการชกลมนะครับ เป็นการชกลมอยู่กับที่นะครับ ขยับขานะครับ ให้ได้จังหวะตัวเองต่อยไปข้างหน้าปั้งประมาณนี้นะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับ ปั้งปั้งประมาณนี้ครับผม
เป็นการออกกำลังกายได้เหมือนกันนะครับ
ก่อนจะไปซ้อมกันขอขอบคุณผู้สนับสนุน บริษัท Decolgen จำกัด หวัดเป็นได้ทั้งปี อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกัน
ยกหนึ่งครับของ episode สี่ครับคราวที่แล้วชายน้อยสอนไปแล้วว่าตั้งการ์ดยังไงทวนทวนให้ผู้ชมหน่อยได้ไหมครับ
อ่ะได้ครับผม
เดินหน้าถอยหลังยังไงครับ
การนะครับขาซ้ายอยู่ข้างหน้าขาขวาอยู่ข้างหลังอันนี้ไว้ใช้สำหรับมวยขวานะครับขาซ้ายอยู่หน้าขาขวาอยู่ข้างหลังยืนให้ balance นะครับอ่ะย่อหัวเข่านิดนึงหัวเข่าไม่ตึงโอเคกาดซ้ายกาดขวาประมาณนี้นะครับ
เดินหน้ายังไงครับ
อ่ะเดินหน้านะครับจะนับเป็นห้าจังหวะนะครับเดินหน้าเดินหน้านับหนึ่ง หนึ่งอ่าก้าวขาซ้ายขาขวาตามหนึ่ง อ่าหนึ่งโอเคถอยหลังนะครับนับสอง สอง สองอ่าเราจะโยกจังหวะไปด้วยเลยก็ได้นะครับขยับจังหวะ นับสอง สองอ่า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอ่าถอยหลังครับสอง สองอ่าข้างนะครับข้างซ้ายนับสามนะครับสาม สามอ่าประมาณนี้นะครับอ่าข้างขวานะครับสี่ สี่ สี่โอเคต่อไปกลับตัวนะครับนับห้า ห้า อ่าพลิกตัว หกอ่าห้า หกโอเคห้า หกโอเคประมาณนี้นะครับ
ครับผมชายน้อย อธิบายเน้นหน่อยครับว่าถ้าไปทางซ้ายไปทางขวาขาไหนไปก่อนขาไหนไปหลัง
อ่าถ้าไปทางซ้ายนะครับขาซ้ายจะก้าวก่อนนะครับ สามอ่านับสามครับสามขาซ้ายก้าวก่อนขาขวาตามนะครับอ่าทางขวานะครับขาขวาก้าวก่อนขาซ้ายตามสี่ อ่าสี่โอเคการกลับการพลิกตัวขาขวาพลิกไปด้านหลัง ห้าอ่าจะไม่ไปขาจะไม่ไปไขว้อยู่อย่างนี้ครับขาจะมี balance เหมือนเดิมให้อยู่จุดศูนย์กลาง อ่าหกอ่ากลับมาที่เดิมห้า หก
ทำไมขาห้ามไขว้นะครับชายน้อย
อ่าประมาณนี้ครับ อ่าถ้าขาไขว้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับห้า อ่าเห็นไหมขาไขว้
มันจะล้มง่ายใช่ไหมครับเสียหลัก
ขา มันจะล้มครับอ่ามันจะเสียหลัก ให้ขาให้ได้ balance เหมือนเดิม อ่ายืดประมาณนี้นะครับ
อ่าลองลองต่อยกระสอบดูครับ เดินหน้าถอยหลัง
เดินหน้าถอยหลังฮึบเสือเข้าไปฮึบยับปังอ่ากลับมาถอยหลังเดินหน้ายับปังพลิกตัวฮึบปังพลิกฮึบ ยับปังโอเคอันหนึ่งสองปังปังปังอ่า
อยากให้ชายน้อยสอนหมัดที่ไฟแรกต่อยมวยสากลเลยที่ชายน้อยชนะน็อกมวยจีนต่อยขวาตรงฮุกซ้ายใช่ไหมครับต่อยยังไงครับ
อืม ใช่ครับ ก็หมัดขวานะครับอ่ามือซ้าย ประมาณจะค้ำไว้เหมือนเดิม ค้ำต่อยขวา ปั้งอ่ะขวาแล้วย่อขาซ้ายลงนะครับเพื่อเวลาเขาต่อยสวนมาจะเป็นจังหวะบวกนะครับจังหวะบวกตามองคู่ต่อสู้ตอนเขาออกหมัดขวาต่อยขวาพร้อมพร้อมคู่ต่อสู้นะครับปั้งย่อตัวลง ย่อตัวลงครับฮุกปั้งอ่าประมาณนี้นะครับต่อยขวา
ครับผม ครับ
ปึ้งย่อตัวลงฮุกปั้งโอเคประมาณนี้ครับอ่าช้าๆ อ่าเดี๋ยวมาช้าๆนะครับต่อยขวาฮึบย่อตัวลง ไม่โดนไม่เป็นไรแต่เรากะใช้หมัดซ้ายหมัดขวาไม่โดนไม่เป็นไร ย่อตัวลงก้มหน้าด้วยนะครับไม่นั้นเราจะโดนบวกขวาได้ต่อยขวา ฮึบฮุกปั้ง
โอเคหมดยกหนึ่ง
โอเค
อ่ายกสองนะครับให้ชายน้อยอยากให้ชายน้อยสอนหน่อยหมัดชุดที่ต่อยมวยสิงคโปร์แล้วเราชนะน็อกไฟนั้นน่าจะเป็นไฟที่เราชิงแชมป์เยาวชนโลกใช่ไหมครับผม
ครับใช่ครับ
ชุดนั้นทำยังไงแล้วทำให้ถูกต้องเนี่ยยังไงบ้าง
อ่าก็จะเป็นหมัดแย็บนะครับเอาไว้หลอกคู่ต่อสู้นะครับเพื่อจะให้คู่ต่อสู้ จากกาดที่แนบลำตัวนะครับขึ้นมากาดอยู่ข้างบนนะครับเพื่อเราจะได้ต่อยขวาข้างล่างนะครับแย็บปั้งแย็บสูงเพราะคู่ต่อสู้จะมีค่อนข้างสูงอยู่ครับปึ๊บแย็บปั้งย่อตัวลงนิดหนึ่งปั้งเล็งข้างล่างไว้ตามองข้างล่างด้วยปั้งมองข้างล่างมองข้างบนฮึบปั้งปั้งประมาณนี้นะครับ ฮึบปั้งปั้งอ่ะสืบเท้าเข้าไป อ่าตามองฮึบปั้งปั้งโอเค
ยับซ้ายบนแล้วขวาล่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต่อยจังหวะต่อยขวาล่างเนี่ยต้องจัดการ
จังหวะต่อยขา
ยังไงครับ
ขวาขวาล่างนะครับต้องย่อตัวลงนะครับปั้งย่อหัวเข่าลงจะจะไม่ก้มนะครับย่อหัวเข่าลงปั้งสืบเข้าไปปั้งปั้งอ่าประมาณนี้นะครับ
แล้ววันนั้นที่ชนะน็อกเนี่ยคือต่อยยับซ้ายขวาล่างแล้วขวาบนอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับผม
ก็จะเป็น ปั้งปั้งฮึบปั้งโอเคประมาณนี้
ครับผม ที่น็อกได้คือพอยับปุ๊บการ์ดเขาขึ้นเราต่อยท้องการ์ดเขาตกแล้วเราขวาบนต่อเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่
ครับผม อ่าลองต่อยกระสอบให้ผู้ชมต่อยไปพร้อมกันได้เลยนะครับ
อ่ะขยับจังหวะนะครับ อึ๊บอึ๊บอ่ะให้ได้ balance อึ๊บแอปปังปังอ่ะประมาณนี้ ปังปังปังโอเค
อืม
เอามาขยับจังหวะช้าๆนะครับ ปังปังฮึบดึงกลับมาปัง โอเคเราต้องตามมองดูคู่ต่อสู้ด้วยนะครับว่าเขาจะออกอะไร ปังปังฮึบปัง โอเคอ่ะเร็วขึ้นขยับจังหวะอ่ะจัด ระบบของตัวเองฮึบปังปังปัง โอเค ฮึบ
ต่อยตาม
ปังปังปัง
ได้เรื่อยๆเลยนะครับ
โอเค ฮึบปังปังปัง โอเค อ่าฮึบ ปังปังปังโอเคย่อขาลงนะครับเวลาต่อยท้องปังยับปังย่อปังขึ้นมาต่อยบนปังโอเค ใหม่นะครับ ยับ ปังปังปังโอเค
อืม
อ่าขยับ ครับ ปังปัง ปังโอเค
แล้วเราสลับฮุกซ้ายด้วยได้ไหมครับ
อ่ะได้ครับผม
ปึ๊บฮุกต่อ
ซ้าย อ่ะลองดูนะครับปังปังปัง อ่าฮุกซ้ายนะครับ ปังโอเค ปังปังปัง อ่า ครับปัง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 โอเค ยับปัง ปังปังครับปังโอเค ยับปัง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  อ่าเอาใหม่ครับ
ได้ครับ
ปัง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 โอเค
โอเคชุดสุดท้ายครับ
ยับ ปัง ปัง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 
เอีกหนึ่งชุด
ขยับจังหวะ ปัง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 
โอเคหมดยกสองครับ ผมจำได้มีไฟท์หนึ่งชายน้อยต่อยมวยฟิลิปปินส์ไม่ได้ต่อยหน้าต่อยลำตัวหมัดเดียวร่วงเลยสอนอยากให้สอนผู้ชมหน่อยว่าทำยังไงครับหมัดตัดลำตัวที่ถูกต้อง
ก็เหมือนเดิมนะครับการ์ดนะครับเหมือนเดิมขาเหมือนเดิมนะครับขยับจังหวะ ย่อนะครับเวลาจะเป็นการ ย่อนะครับแล้วแทงเข้าไปนะครับจะไม่อย่างนี้
ไม่อ้อมนะครับแทงเข้าไปครับ
จะไม่อ้อมนะครับจะแทงจากบนจากจากล่างขึ้นบนนะครับแทงขึ้นอย่างนี้ครับฮึบ ปั้งอย่างนี้นะครับย่อตัวฮึบปั้งโอเคย่อขาฮึบ ปั้งไม่ก้มตัวนะครับไม่ก้มตัวอย่างนี้นะครับตัวตรงย่อหัวเข่าฮึบปั้งอ่าขึ้นมา เวลาย่อนะครับมองหมัดขวาเขานะครับมองหมัดขวาจะเป็นการแหย่นะครับแหย่บน แหย่บนจะไม่ต่อยแรงมากแหย่ข้างบนฮึบ
สร้างจังหวะใช่ไหมครับ
สร้างจังหวะแหย่ข้างบนเพื่อให้เขาออกอาวุธเราจะได้หลบเพื่อให้เขามีช่องที่กว้างขึ้นแล้วเราย่อตัว ปั้งขึ้นข้างบนนะครับ ฮึบ ปั้งโอเคย่อนิดหนึ่งฮึบแทงขึ้นจะเป็นการแทงเข้าลำตัวนะครับแทงอย่างนี้นะครับจะไม่อ้อมอย่างนี้ใช้ที่ สันหมัดนะครับแทงเข้าไปปั้งเท้าหน้าเสริมเข้าไป ปั้งส่งตัว ปั้งอ่าส่งตัวเข้าไปประมาณนี้
เท้าหน้านี่ต้องทำไปพร้อมกับจังหวะที่ออกนะครับออกจังหวะยังไงครับ
อ่าใช่ครับ เท้าหน้าฮึบปั้งแทงเข้าไปอย่างนี้นะครับเท้าหน้าจะพร้อมกับหมัดที่ออกไปฮึบปั้งโอเคนะครับฮึบปั้งโอเคเหมือน
อันนี้มันสำคัญเพราะเป็นการ
เหมือนเป็นการส่งตัว ส่งตัวฮึบส่งตัวฮึบโอเคประมาณนี้ครับผม
ครับผมลองต่อยกับกระสอบให้ดูหน่อยครับ
ลองดูนะครับ นะครับจังหวะเหมือนเดิม รีแลกซ์ครับสบายสบาย ออกปึ๊บแย่ปังปังอ่ะแย่ให้เขาออกอาวุธปังปังปังโอเค
จิ้มตรงๆอ่า
ปังปังปังอ่ะจิ้มตรงๆนะครับจะไม่จะไม่ทุบอันนี้คือหมัดทุบอ่ะเราจะพยายาม จิ้มตรงๆนะครับจิ้มเข้าไป อ่ะให้เรียบกับตัวให้มากที่สุดอย่ากว้างโอเคนะครับประมาณนี้อ่ะแย่เหมือนเดิมฮึบฮึบปัง
อืม
โอเคทำไมครับขยับจังหวะ ปังปังปังโอเค ปังปังปังโอเคอ่ะเอาหมัด ฮุกลำตัวอย่างเดียวเลยนะครับต่อไป ปังอ่าประมาณนี้
เราสามารถเบิ้ลได้ไหมครับถ้ามีจังหวะ
ปังปังอ่าสามารถเบิ้ลได้เลยครับ
ครับ
โอเคลองดูนะครับปังปังโอเค อ่าอย่าลืมมือขวาห้ามตกนะครับอาจจะโดนสวนได้ ลองดูนะครับฮึบปัง อ่าฮึบ ปังอ่าตอนนี้เร็วขึ้นคิดซะว่าเขาต่อยหมัดขวามานะครับจะเป็นการย่อตัวฮึบปัง โอเค ค้ำค้ำเพื่อให้เขาออกอาวุธค้ำแหย่เพื่อให้เขาออกอาวุธ ปังอ่าประมาณนี้ครับ ฮึบปังอ่าตอนนี้เร็ว
สิบวิครับ
ฮึบปัง แย่ฮึบปังแย่ดึงกลับปังจะแย่หมัดซ้ายหรือหมัดขวาก็ได้นะครับ อ่าแย่หมัดขวาก็ได้ แย่เข้าไปฮึบเขาออกอาวุธมาย่อปัง
ปึ๊บ
เอามาอีกทีหนึ่งฮึบปัง
โอเคหมดยกสามครับ เอาครับยกสี่ยกสุดท้ายแล้วครับผมคราวนี้เราก็มาสรุปภาพรวมกันทวนกันว่าแบบเอ้ยเราเรียนชุดไหนมาบ้างแล้วให้ผู้ชมเนี่ยต่อยไปพร้อมๆกันได้เลย
ครับ
ครับผมได้เลยครับ
กระสอบเลยใช่ไหมครับ
กระสอบได้เลยครับ
ครับโอเค
ชุดแรกขวาตรงฮุกซ้ายครับ
ฮึบ จิ้มบนก่อนนะครับ ฮึบปัง ขวาตรงฮุกซ้าย
ขวาตรงฮุกซ้ายครับ
ปังปังปังโอเค ลองดูนะครับ ปังปังปังย่อตัวลงนะครับเพื่อให้เขา พยายามคิดซะว่าเหมือนเขาออกหมัดขวามา ปังปังเหมือนแย่ครับปังปังย่อตัวเขาออกหมัดขวามาปังปังหมัดขวาไม่ต้องโฟกัสมากนะครับเป็นหมัดหลอกเพื่อจะได้ฮุกซ้ายปังปังปังโอเคประมาณนี้ครับขยับ ฮึบปังปังปังโอเค ฮึบปังปังปัง โอเค
ทวนยับซ้ายขวาล่างหน่อยครับยกสองที่เรา
นะครับยับ
ยับซ้ายขวาล่าง
ปัง
ขวาล่างขวาบน
แยบเพื่อหลอกนะครับให้เขาขึ้นมากาดข้างบนนะครับ แยบบนปังต่อยล่างปังต่อยบนปังอ่า อันนี้อ่าเร็วขึ้นปังปังปัง โอเคหาขยับจังหวะ โยกไป ฮึบปังปังปัง โอเคอ่าอีกรอบหนึ่งปังปังปังโอเค อ่าหมัดหน้าเราสามารถค้ำได้นะครับค้ำได้ตลอด ค้ำแย่ ปังปังปังโอเค
โอเค ครับผมชุดสุดท้ายตัดลำตัวขอทวนตัดลำตัวหน่อยครับทำยังไง
ลำตัวครับหมัดเหมือนเดิม แย่หนึ่งสองเหมือนเดิม เพื่อคิดว่าเหมือนเขาออกหมัดขวานะครับ ย่อตัวลงตัดลำตัวขึ้น แทงขึ้นไปข้างบน ส่งตัวไปข้างหน้าส่งเท้าส่งตัวไปข้างหน้าปึ้ง มือขวาอยู่ที่แก้ม ปึ้ง ตอนนี้ลองดูนะครับมา ช้าๆก่อนนะครับปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้ง เร็วขึ้นออกแรงตอนนี้ครับ ปึ้งปึ้งปึ้ง ขยับ ปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้งปึ้ง
เบิ้ลซ้ายปึ๊บปึ๊บ
ปึ้ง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 
เบิ้ลได้เลยครับ
ปึ้ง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 สามารถเบิ้ลได้ relax ไปไม่ต้องเก่ง ปึ้งปึ้งปึ้งโอเคเบิ้ลสองปึ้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 ง ย่อตัวลงให้พ้นหมัดขวานะครับปึ้ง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  โอเค มาเอาไหมปึ้ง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 
โอเคครับสามสิบวิฟรีสไตล์ได้เลยครับ
ฟรีสไตล์ครับฟรีปัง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  เอาหมัดมารวมกันนะครับปัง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  ปัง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  โยกไปออกมาโยกได้ปล่อยการ์ดได้ครับการ์ดไป ปัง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 
โอเคสิบวิอ่ะเร่งนะครับเร่ง
ปัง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 
ห้า สี่
ปังปัง
สาม
ปังปัง
สองหนึ่ง
ยกไป
ปึ้งโอเค
สุดท้ายนะครับก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับ หวังว่าคลิปการฝึกซ้อมของพวกผมจะเป็นประโยชน์ให้แก่ทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนบริษัท Decolgen จำกัด หวัดเป็นได้ทั้งปี อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ